สวัสดีจ้ะพี่น้อง ไปไปเฮ็ดงานแม่น้อยเตรียมตัวจะไปทำงานแล้วค่ะ อีกสิบห้านาทีก็ ลงบ้านแล้วค่ะ ลมแห้งแห้งหนาวหนาวพี่น้อง สิเปลี่ยนเสื้อกันหนาวหรือสิบ่เปลี่ยนก็นั่งคิดสองจิตสองใจย่างไปเบิ่งอัน องศามันอยู่ที่อัน เก้าองศาค่ะข้างนอกมื้อนี้ อากาศเปลี่ยนปุ๊บปรับสองมือเย็นจ่อยๆเลย โอ้ยเป็นยังไงทางเมืองไทยเฮายังหนาวยังร้อนอยู่บ่ทางนี้หนาวเด้อค่ะเด้อแม่น้อยก็สิลงไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ พร้อมแล้วรอเวลานั่งรอเวลามื้อนี้สิได้เฮ็ดงาน อัน เต็มวันวันสุดท้ายเนาะ วันที่สามสิบเอ็ดเออมื้อนี้เด้อวันที่เท่าไหร่สามสิบเอ็ดสิงหาบ่ เออสามสิบเอ็ดสิงหามื้อนี้ ว่าเป็นศาสตร์ลืม มื้อนี้แหละสิได้เฮ็ดงานครั้งอันเต็มวันวันสุดท้าย จากนั้นไปก็จะได้ทำงานน้อยลงนะคะเพราะว่ากระทบผลกระทบจากเศรษฐกิจแม่น้อยลืมตัดเล็บก่อนก่อนไปเฮ็ดงาน ผลกระทบจาก เศรษฐกิจนี่แหละจ้ะ แต่ก็สู้ๆกันไป บ่มีไผอยากสินั่นดอกเนาะก็ยังดีกว่าบ่มีงานเฮ็ดค่ะ ถามว่ามันก็ ต้องเข้าใจแล้วค่ะระบบเศรษฐกิจนะคะดีกว่าเฮาบ่มีงานเฮ็ด ขายดีบ่ที่ร้านน่ะขายดีค่ะแต่ว่ามันขายดีแต่ช่วงเที่ยงนะคะเพราะว่าห้างมันก็เปิดถึงห้าโมงห้าโมงแลงแค่นั้น ถ้าห้างปิดมันก็บ่ค่อยมีคนย่างแล้วค่ะเพราะร้านมันอยู่ในห้างเนาะ ก็เฮ็ดตามนั่นแหละค่ะเพราะว่าที่จริงแม่น้อยก็เฮ็ดงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่ามื้อนี้ เป็นมื้อสุดท้ายค่ะที่เฮ็ดงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มื้ออื่นก็สิเริ่มต้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สู้ๆต่อไปพี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้ก็บอกแล้วว่าความแน่นอนอยู่ถึงความบ่แน่นอนค่ะ อีหยังก็เกิดขึ้นได้แม่น้อยถึงบอกว่า บ่ค่อยอยากสิ บ่ค่อยอยากหวังน้ำบ่หน้า ถึงเฮ็ดหยังต้องแบบ ระวังตัวมาตลอดเวลานะคะ มันสิมีอีหยังอีกบ่ <laughs> ในชีวิตนี้เออให้หัวซะเถาะ ลูกก็หัวแต่ตกงาน เอาอีกบ่อีต่อมาอีกบ่กี่อาทิตย์อีแม่ก็ได้งานครึ่งเดียว แต่ภาระกับหน้าที่ ก็ยังต้องรับผิดชอบอยู่คือเก่านะคะ บ่มีไผอยากให้เกิดล่ะเฮาก็บ่แม่นแต่เฮาผู้เดียวทั่วโลกเนาะ ก็สู้ๆกันไปค่ะค่อยๆคิดค่อยๆหาทางแก้ไขไปนะคะ บีบีก็ยังหางานอยู่ก็ยังหาบ่ได้แม่บอกว่าบ่ต้องนั่นดอกเพราะว่ามันหาบ่ได้ง่ายๆคนตกงานในประเทศไทยก็เพิ่มขึ้นซุมื้อซุมื้อ แม่มึงเองก็ยังสิเกือบบ่รอดยังดียังเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยว่าจั่งซี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เฮ็ดงานแค่มื้อละสี่ชั่วโมงนะคะ ปกติมันเฮ็ดงานเก้าชั่วโมงค่ะ บวกลบกบหนี้รวมทั้งขี้ทั้งเยี่ยวนั่งพักกินกาแฟกาแฟกินข้าวนะคะ มันมีทดเวลาบาดเจ็บเนาะร้านอาหาร <coughs> มื้อนี้เฮ็ดมื้อมื้อนี้เก้าชั่วโมงมื้อสุดท้ายนะคะ มื้ออื่นก็สี่ชั่วโมง แต่ถ้าเฮ็ดงานสี่ชั่วโมงนี่บ่มีการบ่มีการบวกเวลาพักเที่ยงนะคะ เพราะว่าสี่ชั่วโมงคือสี่ชั่วโมงบ่มีการกินอาหารเที่ยงอยู่แล้ว ครบสี่ชั่วโมงก็ออกแม่น้อยสิเฮ็ดแค่ มื้ออื่นแม่น้อยสิเฮ็ดแค่สิบโมงนะคะสิบโมงบ่ไปนำเบิ่งนาฬิกาไปนำบ่อยากลงไปรอโดนพี่น้องมันหนาวพวกนี้ลมมันแรงอันสิบโมงเช้าฮอดบ่ายสองครึ่งบ่เกินนั้นเพราะว่ารถเมล์แม่น้อยออกประมาณเอ่อบ่ายสองสี่สิบย่างจากห้านไปประมาณห้านาทีนะคะ ก่อนรถเมล์มาห้านาทีสิบนาทีประมาณนั้นเป็นช่วงพอดีเฮารอรถเมล์เฮาพอดี ถ้าเฮาออกช้ากว่าหั้นเฮาก็สิต้องรอรถไปอีกชั่วโมงหนึ่งซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มหนาวแล้วค่ะพ่อใหญ่ก็พ่อใหญ่ฮู้ข่าวพ่อใหญ่ก็ดีแล้วเฮ็ดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ้าเลิกงานมาน่ะ กินข้าวนำก็สิบ่ทันลางมื้อน่ะ กินข้าวแล้วแล้วอาบน้ำแล้วแล้วว่าสิมาเว้านำเมียย่างเข้ามาเมียคอหักแล้วหลับแล้วว่าซั่นมันเมื่อยอีหลีค่ะ เมื่อยแต่เฮาก็สู้เฮาก็ได้เงินเนาะ <coughs> บ่มีอิหยังได้มาฟรีๆบ่ได้บ่มีอิหยังได้มาง่ายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องแลกมาทั้งนั้นแหละคันเว้าถึงน่ะ แต่ถ้าเฮ็ดงานห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ดีตรงที่แม่น้อยมีเวลาเป็นของเจ้าของหลายขึ้นบ่เมื่อยบ่ล้าร่างกายเกินไป ในขณะเดียวกันรายได้ลดลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฮาก็ต้องมันก็ต้องมันก็เป็นธรรมดาถ้าเฮ็ดงานห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเฮ็ดงานร้อยร้อยมันก็ได้ร้อยแต่ว่าความเมื่อยแล้วก็ความต่างๆมันก็แตกต่างกันไปเนาะเมื่อยหลายเฮาก็ได้หลาย แต่ถามว่าใน <coughs> ในห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่แม่น้อยโอเคบ่แม่น้อยโอเคนะเพราะว่าแม่น้อยก็เมื่อยเฮ็ดงานเก้าชั่วโมงนี่เมื่อยแฮงเด้พี่น้องเมื่อยมากมื้อนี้มื้อสุดท้ายสิได้บัดนี้แหละสูอยู่ในห้านสิบ่ได้เอิ้นกูน้อยๆๆๆๆบ่ายสองครึ่งสูหากูบ่เห็นแล้วกูเมื่อแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังมื้อนี้ยังบ่ทันได้ไปถ้าลำพังแม่น้อยรับผิดชอบแค่ชีวิตแม่น้อยส่วนตัวอยู่นี่แล้วก็รับรับผิดชอบปังปอนแล้วก็รับผิดชอบบีบีถ้าตอนบีบียังบ่ทันได้ตกงาน ตอนนั้นแม่น้อยบ่ได้เฮ็ดงานก็บ่ได้บ่ได้ลำบากเนาะก็รับผิดชอบได้สบายๆตอนนี้บีบีตกงานแม่น้อยได้เฮ็ดงานแค่ครึ่งหนึ่งถามว่ามีผลกระทบบ่กระทบอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้มากมายนะคะ มีผลกระทบแต่ไม่มากมาย แต่แม่น้อยก็ต้องรับผิดชอบน้องบีบีด้วยค่ะค่าเช่าบ้านค่ากินนะคะ ก็หมื่นกว่าบาทนะต่อเดือนเอาง่ายๆนะหมื่นกว่าบาท เฉพาะบีบี ของปังปอน เงินเดือนประจำอีกนะคะแต่ก็ได้การเปิดเปิดใจคุยกันแล้วค่ะเปิดใจคุยกันก็อ้อยบางมือ มือมือวันเสาร์ค่ะเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ โทรศัพท์เปิดใจคุยกัน บอกเงินของของปังปอนน่ะเอ้ยบ่ให้มันกระทบดอกเอ้ยเคยส่งเดือนเท่าใดก็สิส่งเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้ต้องเข้าใจเอ้ยเพราะว่าเอ้ยต้องรับภาระ หลานอีกคนนึงซึ่งตกงานก็หูอยู่อยู่เมืองไงค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำค่าไฟ ค่าสารพัดอย่างค่ะพี่น้อง มันแจ้งไปอีหยังล่ะ ประกันที่ว่าตกงานนะก็ยังบ่ว่าจังใดมีแต่ว่าจะออกตามอัตโนมัติจะออกตามอัตโนมัติค่ะ บ่ทันได้มีหยังเกิดขึ้น นะคะ ก็บ่เป็นหยัง ถ้าถามว่าแม่ยังรับผิดชอบได้บ่โดยเฉพาะแม่คนเดียวนี่ มันก็ต้องเฮ็ดค่ะได้บ่ได้ก็ต้องเฮ็ดแต่แม่น้อยก็ยังเฮ็ดได้อยู่ดอกค่ะเพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชีวิตแม่น้อยก็บ่ได้เลิศหรูอีหยังเนาะกินอยู่กับปกติธรรมดา ก็ยัง เลี้ยงดูลูกได้อยู่ แม่น้อยออกมาเว้านี่ให้พี่น้องหลายๆคนที่คิดว่าเจ้าของอ่ะ แย่ คิดว่าเจ้าของได้หน่อยแต่ถ้าได้หน่อยถ้าเฮากินอยู่เป็นนะพี่น้องมันก็ พอดีโตอยู่พอดีแต่ละเดือนแต่ละอย่างอยู่อย่างของแม่น้อยนี่ก็ คิดซะว่าค่ากินค่าอยู่แม่น้อยส่วนโตค่า entertain เจ้าของ ให้ปังปอนและให้บีบีนี่ก็ถือว่าพอดีอยู่เด้ค่ะก็ยังเหลืออยู่เหลืออยู่แต่บ่เหลือหลาย แต่ว่าก็ยัง ก็ยังว่า คือคือบ่ตกหลุมปานใด แต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าในบางเดือนเนี่ยมันสิมีหยังเหตุฉุกเฉินเกี่ยวกับปังปอนกับบีบีบ่ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ เฮาบ่สามารถกำหนดการหรือล่วงหน้าได้รู้ล่วงหน้าได้ดังนั้นไอ้เงินที่มันเหลือจากเงินเดือนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งให้ลูกกินแล้วเนี่ยมันจะต้อง save ไว้เพราะเฮาบ่รู้ว่าฉุกเฉินมันสิเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะว่าแม่น้อยนี่เจอเหตุฉุกเฉินเรื่องลูกนี่บ่อยเหลือเกินนะคะ ถ้าพี่ใดคิดว่าอันผู้ใดคิดว่าเจ้าของได้หน่อยอย่าคิดว่าจังซั่นค่ะถ้าเฮาลองตัดรายจ่ายหลายๆอย่างออก เฮาก็สิมีรายรับที่มันเหลือขึ้นอย่างแม่น้อย บ่ค่อยออกไปดื่มข้างนอกค่ะถ้าดื่มก็ดื่มอยู่ในบ้าน ดื่มก็สิดื่มเท่าใดกินเท่าใดก็เมากินแค่ใดก็ กินอยู่เฮือนน่ะมันสิกินเท่าใดกินน้อยๆมันก็เมาบ่ได้ไปเสียค่าแก้วเหล้าแก้วเบียร์เนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงกินก็กินแค่วันศุกร์บางมื้อวันเสาร์ก็บ่กิน ยังวันเสาร์ก็บ่ได้กินค่ะเสาร์ที่ผ่านมาแม่พิมพ์มานอนนำ คืนนึงมื้อวานเฮาจะกลับบางแลงยามแลง นอนคุยกันซื่อๆแล้วก็อ่า แม่น้อยก็บ่ค่อยออกไปกินข้าวอยู่ร้านอาหาร เพราะว่าแม่น้อยเป็นคนที่กินอาหารฝรั่งบ่ได้หรือได้ไปกินอาหารไทยก็จริงแต่ว่าคันไทยจ๋านี่ก็บ่อยู่ท้องเว้นแต่ว่าโดนๆสิไปเป็นอาจจะไปกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นผัดกะเพราอหย่างซี้แม่นค่ะส่วนเรื่องช้อปปิ้งนี่ก็ บ่ค่อยเห็นแม่น้อยไปช้อปปิ้ง <laughs> บ่แม่นหยังเฮ็ดงานหลาย เลิกงานมายามมื้อแลงมามันบ่มีเวลาแล้วเสาร์อาทิตย์มันเมื่อย แต่ต่อไปก็อาจสิไปอยู่แต่ว่าก็สิไปแบบ ไปแม่น้อยก็บ่ได้ซื้อหยังดอกนอกจากแต่ซื้อแต่ของกินคันเว้าถึงว่ารายรับรายจ่ายแม่น้อยนะมันก็เพียงพอก็พอดีอยู่ ส่วนการใช้ชีวิต ก็สิปกติค่ะ เพราะว่ามันบ่กระเทือนแรงมันบ่ได้กระเทือนแรงถึงขนาดที่เราสิต้องไป save เราจนถึงที่สุดก็บ่นะคะ เพราะว่าแม่น้อยคิดและคำนวณเงินเดือน แล้วก็เงินที่จะต้องส่งให้ลูกรวมทั้งเงินที่เจ้าของที่จะกินนี่ มันพอดีอยู่ค่ะ มันพอดีอยู่ เพราะเราก็บ่แม่นคนสุรุ่ยสุร่ายเนาะ ส่วน เอ่อหลังจากเฮ็ดงานมื้อนี้เสร็จแล้วมื้ออื่นเราบ่ได้หมดสัญญาเด้ค่ะ สัญญายังมีอยู่เพียงแต่ว่าทางร้านเขาก็ภาวะเศรษฐกิจเขาก็สู้บ่ไหวเพราะว่ามันขายดีแต่ช่วงเที่ยงค่ะพอบ่ายมามันก็บ่ค่อยปานใดบ่ายมันก็จะเงียบ มันสิมาขายได้อีกเทื่อหนึ่งก็คือ ช่วงห้าโมงแลงหกโมงแลงทุ่มหนึ่งจั่งซี้ซึ่งมันก็จะเป็นช่วงเวลาแม่น้อยออกงานพอดีลางเทื่อแม่น้อยสิออกงานลูกค้ามาสั่งอาหารแม่น้อยก็บ่รับเดะ บ่รับแล้วเพราะว่าข้อยสิกลับบ้านแล้วรถเมล์ข้อยมันสิหมดอืม ซึ่งมันก็ดีอยู่เดะล่ะพี่น้อง แต่ว่านายเพิ่นก็ว่าขอขอจักสามเดือน คุยกันนะขอจักสามเดือน หรือบ่ซั้นภายในสามเดือนถ้าแบบมันถูกช่วง โควิดนำแล้วก็ใกล้เข้าหน้าหนาวนำ เราก็เดาบ่ออกเนาะว่าลูกค้าสิน้อยสิหลายปานใดจั่งซี้นะแม่น้อยก็เลยว่าบ่เป็นหยังฉันบ่มาเฮ็ดงานสี่ชั่วโมงฉันก็โอเคพอใจฉันได้สี่ชั่วโมงฉันก็โอเคแฮ่งมาเฮ็ดงานยามมื้อเช้าบ่ายฉันก็กลับไปบ้าน สามารถไปอยู่กับผัวได้ไปเฮ็ดกิจกรรมอย่างอื่นได้เข้าใจบ่พี่น้อง แล้วมันก็บ่เมื่อยเราแรง นั่นล่ะคือสิ่งที่ แม่น้อยคิดว่ามันพอดีแล้วมันลงโตแล้วพ่อใหญ่นี่ดีใจหลาย เพราะว่าแม่น้อยเฮ็ดงานห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็สิมีเวลาหลายขึ้นอย่างน้อยก็เห็นหน้าแม่น้อยหลายขึ้น แล้วก็มีหยังก็สิได้คุยกับแม่น้อยหลายขึ้น เฮ็ดงานอันร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ ตื่นเช้ามาเห็นแต่เมียสิเตรียมตัวไปเฮ็ดงาน แลงมาเมียกลับมากินข้าวเว้าทันก็ทันเว้าบ่ทันก็จบจั่งซี้นะเอาละแม่น้อยไปซะก่อนเดี๋ยวจั่งสิมาบอกรายละเอียดให้ฟังเพราะว่ามื้อนี้มีเวลาอัดคลิปแค่บ่กี่นาที มันสิเก้าโมงสี่สิบห้าแล้วค่ะ มันจะเป็นเวลาที่แม่น้อยต้องไปรอรถเมล์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจและก็เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนค่ะ อย่าไปอย่าไปท้อไปถอย ปัญหามันมีถาโถมมาซุมื้ออย่าคิดว่ามันสิบ่มี เห็นบ่แม่น้อยนี่มันจะมีอะไรมากกว่านี้ไหม <laughs> มันแบบว่า มันจนแบบว่า เออ มึงถาโถมกูมากแต่ถามว่า มีมีอารมณ์รู้สึกว่าผิดหวังเศร้าบ่มันก็มีค่ะ มันก็ hurt อยู่ แต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องยอมรับยอมรับ มันก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงให้ได้ มันก็ต้องหาทางแก้ไข เมื่อยท้อค่ะล้มลงอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องลุกให้ไวถ้าลุกบ่ไว คนที่อยู่ข้างหลังและคนที่อยู่ในการรับผิดชอบของเฮานี่ ก็สิแย่นะคะ สู้ๆกันไปค่ะ ไม่มีอะไรจะแย่กว่านี้อีกแล้วนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ